อันนี้คือขิงเนาะ ขิง แล้วก็ผักบั่ว ผักกระเทียม อันนี้ไก่เนาะ สับเรียบร้อย แล้วก็อันนี้มันฝรั่งเอาไปทอดเรียบร้อยเนาะ เฮาสิมาเฮ็ดอันผัดไก่กี่จับมันฝรั่ง เอาไปผัดกันเลย น้ำมันหอมๆ แล้ว ผัดๆ ไปเลย ผัดให้หอมๆ อันนี้ก็ผัดๆ ไปได้หอมได้ที่แล้วเนาะ แล้วก็เอาไก่ลงไปผัดเลย เอาไก่ลงไปผัดให้สุกก่อน ผัดๆ ไปเรื่อยๆ เนาะ ผัดๆ ไป ผัดๆ ไป มันได้ใกล้ที่สุกแล้ว แล้วก็เอามันฝรั่งลงไป ไปผัดใส่นำกัน ผัดๆ ไป แล้วก็เอาน้ำใส่เนาะ ต้มให้เพิ่นให้มันสุก อันนี้ก็ฟดแล้วเนาะ โห เฮาก็มาคนๆ เบิ่งเนาะ มันยังบ่ทันได้สุกเนาะ อันนี้ก็เนาะ เฮาก็มาหมกไปต่ออีก ส่ำนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะ มันอันไก่มันหยังก็สุกแล้วเนาะ เอาซอสลงไป ซอสนางรม ซอสอันกี่จับดำไว้เนาะ แล้วก็พริกไทยเนาะ ลงไปใส่เพื่อความหอมจักหน่อย แล้วก็คนๆ กันไปต่อ มื้อนี้ก็สิหนองแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นตัดหญ้ากันเนาะ มื้อนี้เนาะ ปิดไว้ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันอีก อันนี้ก็สุกได้ที่แล้วเนาะ หน้าตาน่ากิน น่ากิน หอมหอม